กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟซีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เอฟซีหมอลำแพรวพราวแสงทองทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้เกิดหยังขึ้นอีกแล้วพี่น้อง เจ๊ดวงสิมาเว้าเรื่องหยังสู่พี่น้องฟังอีก กันนี่เป็นในส่วนของเรื่องมีประเด็นเกิดขึ้นอีกแล้วพี่น้อง มีทางเอฟซีเพิ่นกะได้คิดได้เว้าดักในส่วนของเรื่องที่ย้านพาน้องๆเนาะ ทางน้องนาริตะ น้องโตเกียว ไปญี่ปุ่นบ่ได้พร้อมพ่อเด้ ประมาณนี้พี่น้อง เกิดหยังขึ้นอีกแล้วพี่น้อง เป็นหยังคือถามว่าทางพ่อสิบ่ได้พาลูกๆไปเที่ยว อันนี้คือทางประเด็นตรงนี้เป็นในส่วนของทางเอฟซีได้ตั้งประเด็นกันไว้ว่า ในวันที่ 20 น้องจะได้ไปฉีดวัคซีน ควรให้น้องๆพัก บ่แม่นพาไปงานกีฬาสีเด้อ ว่าซั่นว่า วันที่ 24 นาริตะโตเกียวควรได้พัก และต้องเดินทางไปญี่ปุ่น ควรให้น้องได้พักผ่อน เดี๋ยวบ่สำบายก่อนเดินทาง สิมีข้อถกเถียงกันพี่น้องว่า กลัวจะเกิดการเตรียมการจะไม่ให้ลูกๆได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นกับทางบอสบิ๊ก ว่าซั่นว่า จากที่ทางน้องไปโรงเรียนปกติ พอป้าไปถึงบ้านรังสิต หลานลาโรงเรียนเพราะว่าบ่สำบายทันที มันมีความผิดปกติ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางความเห็นก็ว่า ข้อยย้านเป็นแบบนั้นอยู่ เพราะว่าน้องบ่ได้พัก จะไปเที่ยวแบบบ่สำบายโต ซุมมันเฮ็ดทุกอย่างทุกวิถีทาง เพื่อที่สิบ่ได้ให้พ่อเอาลูกไปเที่ยวแท้ๆล่ะ ว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่า คงสิบ่กล้าเอาไปดอกงานกีฬาสี ย้านอันลูกเห็นภาพแข่งกีฬาสีกับพระเอก ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าอันเดี๋ยวก็สิมีข้อแม้ละว่า อันลูกๆบ่สำบาย บ่ให้ไปญี่ปุ่นกับพ่อ ย้านคักๆล่ะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์เนาะ บางความคิดเห็นก็บอกว่า ขออย่าให้เป็นดั่งที่คิดเด้อ อยากให้บอสบิ๊กสมหวังได้ไปเที่ยวกับลูกๆ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคนก็บอกว่า กะถ่าเบิ่ง รอเบิ่งโลดว่าสิเกิดหยังขึ้นบ่ ถ้าเป็นแบบที่คิดอีหลี รับรองทัวร์ลงแน่นอน ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางความเห็นก็บอกว่า เอฟซีต้องรอลุ้นตลอดเลย บ่เคยได้มีความสำบายใจเลย จนกว่าสิได้เห็นพ่อลูกได้อยู่นำกันอีหลี ถึงจะโล่งใจโล่งอก ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า เหมือนเตรียมการไว้เลย ถ้าเบิ่งโลด ถ้าเป็นอย่างที่ทางทุกคนคิดไว้ รับรองเจอรถทัวร์ลงทุกสาย ไปจอดทุกที่ที่มีเธอแน่นอน ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางความเห็นเนาะ กะว่า ย้านเด้ ย้านเขาเฮ็ดให้น้องบ่ได้ไปกับพ่อ สงสารผู้ใหญ่บ้านคัก ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์เนาะกะว่า เพิ่นสิทำแบบนี้บ่ฮึ ข้อยย้านหอบหนีคือเก่าเด้ ว่าซั่นว่า ย้านบ่ได้ไปกับลูกอีหลีเด้ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า ทำเป็นรู้กันดีคักเนาะ ว่าซั่นว่า เขายังไม่ถึงวันนั้นเลย เขายังไม่ได้ว่าจะไม่ให้ลูกไปเลย รู้ดีกันจัง ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า บ่แม่นพาหลานไปเดินพาเหรดจนไข้ขึ้นเด้อ แล้วอ้างเป็นเพราะวัคซีนอีกเด้อ ว่าซั่นว่า ครั้งที่แล้วน้องฉีดวัคซีนแล้วเป็นไข้แล้วเข้าโรงบาล พ่อก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ทำใจ ว่าซั่นว่าพี่น้อง ครั้งนี้ถ้ายังเกิดเหตุการณ์แบบเดิมอีก เจอกันแน่ ว่าซั่นว่าทางเอฟซีว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า สงสัยมากๆ ฉีดวัคซีน ทำไมต้องกลับไปฉีดที่ยโส ที่กรุงเทพฯ โรงพยาบาลเอกชนดีๆ มีเยอะแยะ ทำไมไม่ฉีด วัคซีนเมื่อเดือนที่แล้วก็ไปฉีด ตอนนี้น้องผู้หญิงก็เริ่มป่วยแล้ว จะได้ไปไหมน้อญี่ปุ่น ว่าซั่นว่าพี่น้อง ท่านนี้ก็บอกว่า ป้าลงคลิปหลานรัวๆ ตั้งแต่มีดราม่า พี่เลี้ยงบ่กล้าถ่ายคลิปเอง ได้แต่แชร์จากอีป้า ว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของทางประเด็นถกเถียงกันเรื่องว่าทางบอสบิ๊กนี่ จะได้พาน้องๆ เนาะ ทางนาริตะ น้องโตเกียว น้องนาริตะ ไปเที่ยวบ่น้อ ย้านเป็นคือจั่งซ้ำรอยคือจั่งเก่าเด้ ย้านถืกกีดกันเด้ ว่าซั่นว่าพี่น้อง ความเห็นนี้เพิ่นก็บอกว่า เป็นคนในครอบครัวเขาเปล่า รู้ดีขนาดนั้นเนาะ ปล่อยเขาจัดการกันเองโลด อย่าสิไปยากนำหลาย ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็ว่า อีนางคนนี้บ่ยอมผู้ใหญ่บ้านอีหลี ตัวเองมีความสุขกับผู้ชายใหม่แล้ว จะไม่ยอมให้ลูกๆ มีความสุขกับพ่อเขาจริงๆ หรือ ว่าซั่นว่าพี่น้อง ความเห็นนี้เพิ่นก็บอกว่า คนเป็นแม่ หัวอกคนเป็นแม่ เห็นลูกได้ไปเที่ยวกับพ่อ ถ้าแม่นบ่ฮักกันแล้วกับทางพ่อ เพิ่นก็ต้องเห็นแก่ความสุขของลูกอยู่แล้ว เขาสิไปกีดกันเฮ็ดหยัง ว่าซั่นว่า อย่าพากันรู้ดี ว่าซั่นว่าพี่น้อง และพี่น้องก็เป็นในส่วนของดราม่าถกเถียงกันเรื่องนี้พี่น้อง ย้านผู้ใหญ่บ้านบ่ได้พาน้องนาริตะกับน้องโตเกียวไปญี่ปุ่น ย้านฝั่งแม่วางแผนกันเพื่อบ่ให้ลูกไปนำพ่อ ย้านพ่อมีความสุข ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องมีความเห็นแบบใดในเรื่องนี้ พี่น้องคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตเพิ่มเติมใหม่เนาะ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่ คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แหน่เด้อ สวัสดีจ้า